สำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะก็ถือเป็นเป้าหมายหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในภาคของการท่องเที่ยวนะคะเราได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถึงสองครั้งด้วยกันเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะคะได้เห็นมาตรการยกเลิกการขอวีซ่าชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยวมาตรการเหล่านี้จะสามารถใช้ได้ผลหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็ประเทศไทยนั้นจะยังเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนอยู่หรือไม่นะคะพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะภาพรวมในเบื้องต้นนะคะในขณะนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยนะคะข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะพบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วประมาณ สิบเก้า ล้านคนด้วยกันค่ะโดยมีรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวณขณะนี้นะคะมากกว่า แปดแสนล้านบาทด้วยกันค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากที่สุดนะคะมี ห้า ประเทศตามที่เห็นในภาพนะคะก็คือมาเลเซียจีนเกาหลีใต้นะคะอินเดียแล้วก็รัสเซียค่ะในเบื้องต้นนะคะทางภาครัฐคาดการณ์ว่าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนั้นอยากจะให้เข้ามาในประเทศไทยประมาณ ห้า ล้านคนแต่ว่าดูจากตัวเลขตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะคะเหลือเพียง สาม เดือนหรือว่าไตรมาสสุดท้ายของปีเท่านั้นยังต้องการนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาอีกประมาณ สอง ล้านกว่าคนค่ะเขาก็เลยมีมาตรการยกเว้นการขอวีซ่าของนักท่องเที่ยวมาตรการนี้ได้ผลหรือไม่อย่างไรนะคะเบื้องต้นค่ะจากการตรวจสอบข้อมูลในช่วงของวันชาติจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินบริษัททัวร์ต่างๆนักท่องเที่ยวจากจีนที่จะเดินทางมาประเทศไทยนั้นเต็มแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะดิฉันได้สอบถามไปยังรองประธานสภาหอการค้าไทยในจีนนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนด้วยว่าถึงความเป็นไปได้ว่าเรานั้นจะสามารถได้รับการกระตุ้นในเชิงเศรษฐกิจจากนักท่องเที่ยวจีนได้หรือไม่อย่างไรมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะทางด้านของรองประธานสภาหอการค้าไทยในประเทศจีนระบุนะคะว่าถ้าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ประมาณ สิบ ล้านคนอาจจะไม่ถึงค่ะแต่ว่าณขณะนี้นะคะพบว่านักท่องเที่ยวนั้นก็ ก็เข้ามาเชิงคุณภาพมากขึ้นนะคะแม้ว่าปริมาณลดลงค่ะส่วนเศรษฐกิจที่ถดถอยอยู่ณขณะนี้นะคะก็ไม่มีปัญหาค่ะ
จะสังเกตว่าเข้ามาครั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาอย่างน้อยต้องห้าวันนะครับคือถ้ามาทัวร์ก็ไป สามสี่ วันเดี๋ยวนี้มาห้าวันเจ็ดวันการที่เขาอยู่ยาวขึ้นก็เป็นประโยชน์ในมิติเชิงคุณภาพแล้วเขาอยู่ยาวขึ้นเนี่ยเขาจะไม่อยู่ที่เดียวเขาไปหลายหัวเมือง ก็เป็นประโยชน์นะในมิติการท่องเที่ยวที่ไว้ง่ายผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมันจะกระจายตัวนะจากเมืองหลักไปยังเมืองรองซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายด้านการท่องเที่ยวของเรา
มีการยกตัวอย่างนะคะว่าประเทศไทยนั้นมีความแข็งแรงในเรื่องของทะเลแล้วก็ความสวยงามของบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ ถามว่าถ้าจะเที่ยวทะเลในจีนทำได้หรือไม่ทำได้ค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเมื่อเปรียบเทียบกันนะคะ ค่าใช้จ่ายแพงกว่ามาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วก็ถามต่อนะคะว่าเหตุการณ์ที่ยิงในห้างพารากอนนั้นจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหนค่ะ ก็ได้รับคำตอบนะคะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นภาพในเชิงลบค่ะ
ไชน่าเดลี่ซึ่งเป็นกระบอกเสียงหลัก นะครับของรัฐบาลจีนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขาเนี่ยนะครับ ออกข่าวหน้าแรกเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับแต่ผมอ่านโทนข่าวแล้วเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจีนมีความเข้าใจ นะที่ดีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะว่าเหตุการณ์ยิงดังกล่าวเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเฉพาะเจาะจง ไปที่คนใดคนหนึ่งหรือคนจากชาติใดชาติหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งจากจากจีน นะครับแล้วก็ยังสะท้อนว่ารัฐบาลไทยนะพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาในเฉพาะหน้านะในวันที่เกิดเหตุแล้วก็ ปัญหา ในระยะกลางระยะยาวที่จะเกิดขึ้น
มีการประเมินนะคะว่ามาตรการยกเว้นวีซ่าจะช่วยสนับสนุนนักท่องเที่ยวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์โดยตรง ซึ่งกลุ่มทัวร์นั้นจะมีพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยในการซื้อสินค้าและของที่ระลึกประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากยอดใช้จ่ายรวมค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็พบว่าเทรนด์ของการท่องเที่ยวปรับรูปแบบไปจากเดิมคือเป็นกลุ่มเล็กแต่มีคุณภาพมากขึ้นส่วนประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของชาวจีนในช่วงนี้ก็ยังคงประเทศไทยค่ะ ญี่ปุ่น ฮ่องกง อินโดนีเซีย แทนกลุ่มยุโรปและอเมริกาที่ต้องใช้เวลาเดินทางนาน ส่วนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยถือว่าได้เปรียบเพราะว่าไม่มีปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์กับจีนค่ะ
คือถ้าเรามองเรามองภาพเรา ไทยไม่มี ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะที่ไม่ดีกับประเทศจีนไม่มีปัญหาในเรื่องของปัจจัย เชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับกับประเทศจีนนะดังนั้นอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นแต้มต่อที่ประเทศไทยมี นะครับแถมในอีกด้านหนึ่งไทยเรามี ธรรมชาติที่ดีมี สายลมแสงแดดนะมีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่ทรงพลัง นะที่สูงมากนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า กลายเป็นแต้มต่อนะครับที่ทำให้ ชาวจีนเนี่ยอยากเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย
คาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้านะคะที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประเทศจีน Talking Point หรือว่าข้อหารือหลักสำคัญนะคะก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็การแสดงความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องความปลอดภัยในประเทศไทยค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่าถ้าสามารถทำได้นั้นก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยจากนักท่องเที่ยวจีนได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ผลระยะสั้นจากการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะอาจจะเกิดผลในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการลงทุนรวมถึงการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้วยค่ะ